ชาวราศีกุมภ์ให้กับเรื่องที่ควรโฟกัสเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้นะฮะคือดวงชะตาตั้งแต่วันจันทร์ที่ 27 นะครับพฤษภาจนถึงวันที่2นะฮะมิถุนาครับคาบเกี่ยวช่วงปลายเดือนต้นเดือนพอดีนะฮะเรื่องแรกครับมันมีข่าวดีเรื่องงานนะฮะโปรเจกต์งานหรือสิ่งที่เราทำนะครับมีความคืบหน้าไปในทิศทางที่ดีขึ้น หลายอย่างมันจะไวเป็นพิเศษนะฮะบางทีคุณจะตามเรื่องตามงาน หรือกำลังรอคอยข่าวสิ่งใดอยู่นะครับมันจะมีบทสรุปนะครับที่ไวเป็นพิเศษในช่วงสัปดาห์นี้นั่นแปลว่าถ้าเรากำลังรอคอยบางอย่างอยู่คุณรีบ ลองกระตุ้นนะฮะ ลองถามไถ่ลองตามงานหรือตามของอะไรก็ว่าไปนะฮะเนี่ยครับคือมันจะมีบทสรุปที่ไวนะฮะอย่างที่2ครับ มันจะเป็นช่วงของการหมุนเงินนะฮะที่เอาเรื่องกันนะครับคือมันจะมีเกณฑ์ได้ซื้อของที่อยากได้มานานคือมีเงินเข้าแหละนะฮะแล้วก็อยากได้ซื้อของอะไรที่อยากได้มานานหรือซื้อของที่ถูกใจเป็นพิเศษ ก็จะได้ ซื้อในช่วงนี้ด้วยก็เรียกว่าพอจะมีเรื่องชื่นใจนะฮะแล้วประการต่อมา เรื่องของการจัดการเรื่องสำคัญนะฮะบางทีคุณมีไอเดียความคิดความอ่านอยากทำอะไรเป็นพิเศษนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ เอามาทำในช่วงนี้ได้นะฮะดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสก็เรียกว่าเป็นดาวคู่มิตรโคจรอยู่ตำแหน่งที่สวยงามนะฮะเรียกว่าดาวพฤหัสโคจรเป็นปทุมเกณฑ์นะครับอาทิตย์มาช่วยเสริมทำให้คนช่วยเหลือมีคนเมตตาแก้ปัญหาได้วานให้ใครช่วยบางเรื่องโอเคมันก็มีความคืบหน้านะฮะยังรวมถึงไอเดียปัญญาดีดาวพฤหัสคือดาวแห่งไอเดียปัญญา แสดงว่าช่วงนี้ ผลงานในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายในช่วงสัปดาห์นี้ที่ทำนะครับจะประสบผลสำเร็จนะครับจังหวะดาวมันดีเนาะถ้าอะไรที่แบบอยากทำอยากเคลียร์อยากแก้อยากจัดการโอเคเอามาทำในช่วงนี้ได้นะฮะประการต่อมาครับช่วงนี้วิ่งงานเด่นนะฮะสมมติว่าเราต้องทำงานนอกสถานที่ โอ้โหเอาเลยนะครับ ติดต่องานได้เลยคุยกับลูกค้าได้เลยหรือว่านัดหมาย ลูกค้าต่างๆนะฮะเอามาในช่วงสัปดาห์นี้เลยนะฮะหลายเจ้าหลายคนคุยได้นะครับก็เรียกว่าเหมาะกับการติดต่อเจรจาต่อรองพูดคุยปากเป็นเอกเลขเป็นโทช่วงนี้ดาวพุธกับดาวศุกร์โคจรสัมพันธ์กันดาวพุธคือปาก ดาวศุกร์ทำให้การเจรจาสำเร็จ ดาวอาทิตย์ดาวพฤหัสเสริมทำให้มี ความเฮงนะครับไอเดียปัญญาในการนำเสนอเด่นแสดงว่า เราลองนึกนะฮะแต่ละคนก็ทำงานแตกต่างกันนะฮะอาชีพแตกต่างกันแต่ว่าอยู่ในราศีเดียวกันนี่แหละ เราก็ดูว่าอาชีพเราคืออะไร สิ่งที่ทำในช่วงสัปดาห์นี้ มีความคืบหน้าดีมีโอกาสสำเร็จแล้วก็ถ้ามีภารกิจอื่นนอกเหนือจากงานหลักนะฮะก็ถือว่าน่าพอใจนะครับก็ถือโอเคนะทีนี้ครับมาดูต่อ ดวงนะฮะ มันมีดาวพระเสาร์ กับดาวพระเกตโคจรทับเราอยู่ตอนนี้นะฮะไอ้ดาวคู่นี้ผมพูดเสมอว่ามันเป็น ดาวแห่งการ คิดมากนะครับดาวเสาร์นี่มันเป็นดาวแห่งการ เรียกว่าทบทวนนะครับทบทวนคิดนู่นคิดนี่หรือวางแผนนะฮะดาวพระเกตมาเติม พลังทำให้มีการคิดทบทวนคูณ2เท่า นั่นแปลว่าช่วงนี้มันจะมีเรื่องวิตกนู่นนี่นั่นมีเรื่องที่เราต้องช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาให้กับคนรอบข้าง มีบางอย่างที่คนอื่นเขาเดือดร้อน วานให้เราช่วย รวมกับงานหลักของเราที่เราต้องทำอยู่ในช่วงสัปดาห์นี้นะครับแสดงว่าสัปดาห์นี้ทำอะไรต้องรีบเร่งให้ไว เพราะว่างานหลักเราต้องทำงานรองงานพิเศษงานปุบปับฉับพลันก็โผล่เข้ามาด้วยมันก็ทำให้ทุกอย่างมันมาประเดประดังพร้อมกันถูกไหมครับ มาเทอยู่ในอ่างเดียวกันทั้งงานหลักเราปัญหาเรา งานพิเศษเราและปัญหาของคนอื่นที่วานให้ช่วยนะครับมันจะมา เทอยู่ในกองเดียวกันนะฮะเลยบอกว่าอะไรที่มันจบได้ไวก็ให้รีบเคลียร์รีบจบรีบจัดการ แล้วก็อย่าเพิ่งรีบเอา ปัญหานะครับ อื่นๆเข้ามามากเกินนะฮะพยายามเคลียร์ที่มีอยู่ให้จบก่อนถ้าเรายังพอมีเวลานะหรือถ้าใครแบบใช้ไว้วานให้ทำนู่นทำนี่โอเคเราก็รับให้พอดีพอดีมือนะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่ามันจะมี อะไรที่มันด่วนปุบปับฉับพลัน ให้เราต้องไปช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาในระหว่างสัปดาห์อีกนะครับเดี๋ยวมันจะหนักซะ แต่ว่าอย่าดูโดยรวมแล้วผมมองว่า ราศีกุมนะครับเป็นราศีที่จะจัดการกับปัญหาต่างๆได้ ทุกเรื่องด้วยดีนะครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์ที่หมุนเงินได้สนุกนะฮะ เงินสนุกก็คือเงินเข้า แล้วก็มีการเงินออกไปในการซื้อของที่ถูกใจ ซื้อของให้คนในครอบครัวหรือซื้อของที่จำเป็นนะครับหลากหลายอย่างมันจะมีประเดประดังเข้ามานะครับในเรื่องของค่าใช้จ่าย บางทีมีค่าใช้จ่ายปุบปับฉับพลันด้วยนะค่าใช้จ่ายที่คาดไม่ถึงค่าใช้จ่ายที่มองไม่เห็น เราก็ไม่ได้รู้มาก่อนอยู่ๆสัปดาห์นี้ ไอ้บินนู่นบินนี่นะฮะค่าใช้จ่ายนู่นค่าใช้จ่ายนี่เขาโผล่เข้ามานะครับก็โอเค หมุนทันแก้ปัญหาได้ทันเวลาในทุกเรื่องในเรื่องของเงินทองนะครับให้สบายใจจุดนี้ได้ฮะ ให้สบายใจจุดนี้ได้แล้วก็สุดท้ายให้เรื่องความรักนะฮะเดี๋ยวความรักเด่นเลยนะ ช่วงนี้วานให้แฟนช่วยเหลือ หรือทำอะไรที่เกี่ยวข้องกับความรักนะครับก็ถือว่ามีความคืบหน้านะครับไปในทิศทางที่ดีขึ้นพอจะแก้ปัญหาต่างๆนานาหรือให้แฟนช่วยเหลือในเรื่องต่างๆนานาก็ได้นะฮะช่วยกันและกันก็ยังได้นะครับนี่คือจุดเด่นของสัปดาห์นี้หลายเรื่องดีเป็นพิเศษครับเพียงแต่ว่า หลายอย่างที่มีปัญหาเขาก็จะ โยนมาให้เราช่วยเหลือดูแลแก้ปัญหาไอ้ตัวนี้แหละที่ทำให้เราจะรู้สึกโอ้ทำไม สัปดาห์นี้มันหนักจังเนาะนะครับก็โอเคนะฮะรับมือได้หมดแหละนะไปแล้วครับโชคดีความสุขครับเป็นกำลังใจนะครับ ลุยสู้กันต่อในช่วงสัปดาห์นี้สวัสดีครับ